ชอบเลียนเสียงชอบเลียน character คนเลยเนี่ย
อาเรวัตเลย
ไอ้หนู
<laughs> ที่เหมือนอ่ะผมว่าพี่ตูน
พี่ตูนน่ะเหมือนมาก
อ่ะหนึ่งสองสาม
ตอนนี้เราอยู่ในรายการMeChatครับผม พี่ปางเวลาเขาร้องเขาไม่ได้สะอื้นขนาดนั้นหรอก
อ่า
เราก็แบบ อะไรพวกเนี้ยเข้าไปเยอะๆแบบว่า
ก็จะได้นะ คอนเสิร์ตครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
อ้าว
อ้าว นะ
คอมเมนต์เป็นร้อยครับ166อันนี้ตอบไม่ไหวจริงๆครับก็เลยจะสุ่มตอบคอมเมนต์คนสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ สุ่มนะฮะนี่สุ่มนะไม่ได้มีอะไรส่วนตัวนะครับผมสุ่ม
พี่โน่
ชื่อเพลงว่ากาเฟอีนตอนนั้นเราเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์
อืม
<laughs> ก็อยากฝากคนที่ติดตาม TikTok นะครับ ตามงานพวกเราบ้างครับ <laughs> อย่าตามแต่แปลงเพลง
คำที่เธอขอโทษจะช่วยอะไร นอกจากมันแค่ทำให้เธอรู้สึกดี มันคือการร่ำลาว่าต่อจากนี้ เธอจะมีชีวิตที่ดีโดยไม่มีฉัน แล้วทำไมฉันต้องเสียใจ แล้วทำไมฉันต้องร้องไห้ แล้วทำไมเป็นฉันต้องจมฝ่ายเดียว ฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอจะเจ็บให้น้อยกว่าเดิมจะเดินต่อไป แม้วันนี้แทบยืนไม่ไหว ความเจ็บที่ฉันได้เจอไม่เคยเกิดขึ้นกับเธอนับจากวันนี้จะไม่ร้องไห้และจะยิ้มได้มากกว่าเธอ
สวัสดีครับ Billboard Thailand ตอนนี้อยู่กับพวกเรา ONEONE ในรายการ
มีแชท
MeChat ครับผมกัปตันร้องนำครับ
ผมโอมเป็นมือกลองครับ
ครับผมวันนี้ก็เพลงที่เอามาเล่นก็คือฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอครับผม
ครับ
ที่มาที่ไปของเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนผมคนหนึ่งแบบว่าโดนทิ้งอกหักอะไรเงี้ยแล้วพอดีว่าเขาอะ
อืม
เหมือนเขาเป็นความรักครั้งที่เขาเสียใจมากถึงกับขั้นแบบ เป็นซึมเศร้าไปเลยตรงนี้เลยนะ
อืม
แล้วเราจะเห็นว่าเขาหายไปเลยเราก็จะพูดคุยกับเขาได้น้อยลงเพราะเขาก็คงไปรักษาตัวไปอะไรอย่างนี้แบบวันหนึ่งอ่ะเขาก็กลับมาโพสต์อะไรยาวๆเหมือนกับว่าเป็นหมุดหมายในชีวิตแหละว่าวันนี้จะเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยว่า
อืม
ซึ่งในนั้นก็จะล่ายาวมาเลยครับแล้วผมก็อ่านด้วยความที่เราแบบเป็นเพื่อนเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอ่านไปเราก็จะค่อนข้างอินเพราะว่าใส่ใจอะไรเงี้ยจนไปเจอคำหนึ่งพูดว่าเราอะสักวันหนึ่งเราจะต้องมีความสุขให้มากกว่าคุณให้ได้
อืม
ผมว่าโอ้โห คำนี้มันทรงพลังมากมัน
Impact มาก
impact มากเพราะว่ามันอบอวลไปด้วยความรู้สึกอะไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนกับเราอยากจะ move on แล้วเราอยากจะเดินหน้าต่อไปในขณะเดียวกันอะมันก็มีความแค้นอยู่ในนั้นด้วย <laughs> ก็เลยหยิบอันนั้นอะมาเป็นสารตั้งต้นในการแต่งเพลงแล้วกัน
แล้วทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้มาโชว์ในรายการคะ
เพราะว่ามันเป็นโอกาสพิเศษมากคือ ONEONE น่าจะเป็นที่รู้จักครั้งแรกจากเพลงวังวนเป็นเพลงที่
ยอดวิวเยอะสุดตอนนั้น
ยอดวิวเยอะสุดตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็คนก็เริ่มรู้จักไปที่ไหนก็คนจะรู้จักเพลงนี้อะไรเงี้ยวันเนี้ยฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอยอดวิวเยอะกว่าวังวนแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหยิบฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอมาเฉลิมฉลองในรายการ MeChat
นอกจากแบบเฉลิมฉลองในรายการเรา เราจะมีการเฉลิมฉลองเส้นทางดนตรีของONEONEด้วยการจัดคอนเสิร์ต
ครับ อุ้ย
ใช่ครับ
ไงครับ
คอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเรา
คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกครับผม
ใช่ครับมีขึ้นวันที่ 25 พฤษภาคมครับที่ Search Studio ครับชื่อคอนเสิร์ตว่าครับ Sing Corporation Present ONEONE The First Concert Have a Nice Day
ซื้อบัตรที่ไหนครับพี่โอมครับ
ครับก็ซื้อบัตรได้ที่แอปพลิเคชัน The Concert ครับแล้วก็ www.theconcert.com ครับ
อยากเชิญทุกคนนะครับมาดูคอนเสิร์ตพวกเรานะครับผมวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับผมรีบซื้อบัตรนะครับผมแล้วมาเจอกันครับมาสนุกด้วยกันครับ เรามาเริ่มที่แพลตฟอร์มแรกนะครับ Google ว่า Search ONEONEBAND จะเจออะไรครับปั้ง
เจอ Facebook ก่อนเลย
เจอ Facebook ONEONE เจอ IG ONEONE เจอ MV เจอ TikTok ONEONE เจอ YouTube ของเรานี่
YouTube
Box Music Box Talk ฉันจะมีความสุขไปกับ ONEONE ไม่ได้มาแบบง่ายๆนี่
ไม่ได้มาแบบง่าย นี
โอ้้โห
นี่ใครเขียนเนี่ย
นี่คือทรงผมทรงที่ผมรักมากที่สุดเลยนะ
กี่ปีแล้วคะลูกนี้
1 ปีครับ ผมชอบเป็นคนแบบชอบผมยาวมากเลยครับแต่ว่าไม่มีใครเห็นด้วยกับการไว้ผมยาวของผมเลยแล้วคุณไงเป็นไง
คิดถึงครับคิดถึงเนี่ยรองเท้าอันเนี้ยตอนนี้ไม่อยู่แล้วขาดไปแล้ว
อ้าวดูแสงเนี่ยดูเหมือนเย็นมากเลยนะแต่วันนั้นอะ
ไม่ใช่ ใช่ โคตรร้อน
<laughs> ONEONE cover เพลงฮิตฉันจะมีความสุขมากกว่าเธอรวม40เวอร์ชั่นคนดังสุดพีค
ต้องซูมให้ดูด้วยครับ
<laughs> คือครั้งก่อนตอนเพลงวังวนน่ะ30 ศิลปินไปแล้วครับ
อ่า
ครั้งนี้เราเลยอยากจะทำอะไรที่มัน beyond ขึ้นไปด้วยการทำเป็น40 ศิลปินเลยครับคือด้วยความที่ผมมีความสามารถในการ
เลียนเสียงคน
ใช่เดี๋ยวชอบเลียนเสียงชอบเลียน character คนเลยเนี่ย
อาเรวัต
ไอ้หนู <laughs> จริงๆทำ
ที่เหมือนน่ะผมว่าพี่ตูน
พี่ตูนเหมือนมาก
อ่ะลอง
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เราอยู่ในรายการMeChatครับผม พี่ปางเวลาเขาร้องเขาไม่ได้สะอื้นขนาดนั้นหรอก เราก็แบบ <laughs> อะไรพวกเนี้ยเข้าไปเยอะๆแบบว่า
ก็จะได้นะ
คือช่วงเล่นทุกวันก็มีครับช่วงคือส่วนมากผมก็จะเป็นพวกแบบชอบตามเขาเรียกว่าไงกระแส โซเชียลว่าเขามีอะไรกันอะไรเงี้ยก็จะแบบเอามาล้อเอาอะไรพวกนี้ในเพจแล้วก็ถ้ามันลิงก์ tie-in เพลงได้ก็จะ tie-in อะไรเงี้ยอย่างเช่นมันมีคอนเทนต์อันนึงของเราชื่อเพลงว่าฝากไปบอกเธอแล้วอันเนี้ย มันจะมีอีก100แท็กที่เป็นฝากไปบอกแล้วเป็นชื่อผู้หญิงนะครับฝากไปบอกจูนฝากไปบอกเมย์ฝากไปบอกอิงฝากไปบอก
อืม
something เยอะมาก100ชื่ออย่างเงี้ยถ้าเกิดบังเอิญว่ามีใครในชื่อนั้นเป็นข่าวเงี้ยเราก็จะเอาหยิบคอนเทนต์นั้นมา
แล้วเอา ลง
ลงได้ใช่ส่วนใหญ่คอนเทนต์ที่แฟนๆแชร์ไปไม่ค่อยเกี่ยวกับเพลงหรอกครับ
ใช่
<laughs> คอนเทนต์
ลองอ่านคอมเมนต์ดูไหมครับ
ได้เลยค่ะอีกอันล่าสุดเรื่องเราโปรโมทคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้เลย
อ่า
มาครับเดี๋ยวผมจะ mosh pit ตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้าย
นี่น่ารัก
นี่มันไปคอนเสิร์ตวงเมทัลได้เปล่าบ้าบอ
คอนเสิร์ตครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
อ้าว
อ้าว นะ
ไปฟังเพลงอ๋อเปล่าไปกินเบียร์อ้าว
อ่า ถ้าวันที่1นี้ถูกหวยจะซื้อบัตรแจกนะคะ
โห คงไม่ได้เจอกันแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เข้าร่วมโครงการแอบลูกไปดูคอน <laughs> แล้วก็แท็กเพื่อน นี่ลูกบอกกดบัตรให้หนูด้วยค่ะแม่อ๋อ <laughs> ใน IG เนี่ยช่วงที่ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย IG จะลง reel ซะเยอะครับที่ปักหมุดไว้ก็จะมีนี่ครับ จะมี40 ศิลปินซึ่งเราก็จะตัดไฮไลท์มาว่ามีอะไรบ้างเพื่อ
10ศิลปิน
ลงเป็นรีว
นี่อันนี้ก็จะเป็น reel ปั่นๆอย่างนี้ตอนนั้นเพลงไอ้นี่เรื่องรักระหว่างเรามา
อ่า
เราก็เลยเอามานี่
ชอบ ชอบมะ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมะชอบ
แล้วก็เปลี่ยนเพลงเนี่ยวิวเยอะเห็นไหมดูเนี่ยดูนะเวลาลงอะไรที่มีสาระเนี่ยนะ
อ่า
หมื่นกว่า
หมื่น
เนี่ยพอลงอะไรอย่างนี้ 400,000
สี่แสน
เห็นไหม นี่
500,000
500,000อย่างเงี้ยคอมเมนต์เป็นร้อยครับ166อันนี้ตอบไม่ไหวจริงๆครับก็เลยจะสุ่มตอบคอมเมนต์ คนสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ สุ่มนะฮะนี่สุ่มนะไม่ได้มีอะไรส่วนตัวนะครับผมสุ่ม นี่ดูผู้ติดตามเรา50,000เว้ยโอ้โหธรรมดาที่ไหนเราก็
ถูกใจ 2.6M อ่ะ
2.6 ล้านอ่ะใช่ซึ่งคอนเทนต์ที่เยอะก็จะคล้ายๆกับฝั่ง IG
IG ใช่
ก็คือเวลาเราทำคลิปเราก็จะเอาไปลง Reels IG กับลง TikTok ซึ่ง ในเนี้ยจะยอดวิวเยอะกว่าก็คือพวกแปลงเพลง แล้วก็คลิปปั่นๆอย่างเช่นคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดคือ12 ล้านอันนี้เป็นคลิปตอนนั้นเพลงของพี่หญิงลีคาปูชิโน่
ใช่ คาปูชิโน่
ชื่อเพลงว่ากาเฟอีนตอนนั้นเราเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์
อืม
<laughs> ก็อยากฝากคนที่ติดตาม TikTok นะครับ ตามงานพวกเราบ้างครับ <laughs> อย่าตามแต่แปลงเพลง ช่องที่ลงเยอะก็จะเป็นบล็อกครับเพราะว่า ONEONE เนี่ยก็จะลงเฉพาะก็จะมีจริงๆ
ลงเพลง เป็นบล็อกครับ
ONEONEBAND อ่ะมีคลิปเยอะมากเลยนะเป็นร้อยแล้วแล้วก็มีแบบคลิป cover นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ
อืม
แล้วว่าส่วนใหญ่นี่พอ search ONEONEBAND มาก็จะเจอบล็อกมิวสิกซะเยอะครับ
ครับ
นี่ก็จะเพลงล่าสุด recently ของเราก็คือเพลงวันวาน
อืม
เฮ้ย 4.7 แสน
เพลงที่แบบถือว่ายอดวิวเยอะที่สุด
ครับ
คือเพลงอะไร
คือฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอครับมันมากคอมเมนต์
ฉันจะมีความสุข
โคตรตรง คำว่าขอโทษนะมันแค่ทำให้เธอรู้สึกไม่ผิดอีกต่อไปให้ตัวเองรู้สึกดีที่ได้ขอโทษพร้อมจะมีชีวิตใหม่โดยทิ้งเราไว้ข้างหลังอยู่กับที่ไม่นึกถึงว่าสิ่งที่ทำไว้มันฝังลึกอยู่ในความทรงจำเราขนาดไหนคำว่าขอโทษนะไม่ใช่ยางลบพิเศษที่พูดปุ๊บจะลบเรื่องราวทุกอย่างได้ทันที
อยู่กับที่ อุ้ย
วิธีแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการทำชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมและมีความสุขเพื่อตัวเองโฟกัสเป้าหมายของชีวิตใหม่เพื่อตัวเองและครอบครัว
ชีวิต
นี่ มาให้พลังบวกกัน
สุดยอด
สุดยอด
อันนี้ตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้19ล้านครับ
19 ล้าน
19ล้านละใกล้20ละ ฝากผลงานของพวกเราวันๆด้วยนะครับผมก็เพลงทุกเพลงส่วนมากแล้วกันครับผมเข้าไปฟังเพลงของพวกเราดู MV นะครับได้ที่ YouTube Box Music นะครับผมแล้วก็หาฟังได้แล้วนะครับที่ทุกช่องทาง Music Streaming เลยนะครับผมส่วนช่องทางการติดตามครับ
ครับก็ Facebook นะครับ Instagram TikTok ONEONEBAND นะครับส่วน Twitter หรือ X เป็น OneOne_band แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
ครับผมชื่อคอนเสิร์ตว่า
สิงห์ Corporation Present OneOne The First Concert Have a Nice Day ครับ
ครับผมฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับคอนเสิร์ตใหญ่เดี่ยวครั้งแรกของพวกเรานะครับเต็มรูปแบบนะครับผมวันที่
ครั้งแรก
25 พฤษภาคมนี้นะครับผมที่ Search Studio นะครับผมแล้วมามีวันที่ดีไปกับพวกเราครับผม